สบายดีครับทุกคนม่เนื้อพอครับไปเจียมไปเนี่เนาะเดี๋ยวนะตัดปลาตัดปลาอยานะัางเนาะปลาลมอนครับผมตัดแบบสดๆเลยบึกน้ำมาจากนูงเวลเลยทุกคนเลยตัดลนห้องประชังเนาะจักสิทธิ์จักสินก์เขาว่ากันไป นี่แหละคิดแต่ละมื่อนี่ร่งก็ได้ทุกคนเลยคอยมีสละมันได้ขอบคุณที่เข่ารับชมเด้ออันนี้คือสว่วนที่เมาตัดแล้วนะทุกคนเน้องตันเนี้ก็คือบรรยากาศน,นานละนะทุกคน บรรยากาศนารานเงียบแห้ง evet, ทุกคนเลยเจ้าปิดเทอมเหรอมีว่าจะเงียบแต่ขายวัาเนาะทั้งห่างอ่ะมึงนี่เหรอโคเงียบเลยควเงียบฮัสเซบอได้แล้วเันนี้บรรยากาศนารานาะทุกคน ร้านบันสุชิอังไหลเบงคาตัดป่าต่อยปุณขูดขูดเอาเมือ,อกมันออกเนาะความข้าวมันออกแล้วเอาชวนดำ,ดำดำออกคนร้านนี้ชวนดำมออดเอาส่ชนนี่มันหลวดลายนงงาม เอาเลือดออกนะครับเอาซีดแดงออกนะ Như xin cả lòi năm loại sáng chiếm nóng nó góng ngủ hai xác đây góng đây góng đây con đây góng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  mua góng đây góng đây นี่นะครับอันนี้คือหน้าตาคนตเนาะเยอรมันเนี่ยอรมันนี่เยอปันนำทักษะาสตรปนน้ะทุกคนเนาะนั่งอะไรมาทกะาตแหละบระตูประตุ40บาทบางแบบไกล้ๆเด้ทุกคน เนื้นะจังได้กับข้อเจ้ากิฟเรืองทนีลน้องทะกคนเนาะจังได้กับผักที่ตามผากกไลค์กดแชกระตัวในเด้อขอบคุณหลยๆที่เขามารับชมคลิปขอโทษ บริการน่าลเนาะาล่างมาทุกคนไปไป